สวัสดีครับผมป๊อบโชตนภรบวรมหาบุญบารมีครับในฐานะผู้อำนวยการจัดสร้างภาพยนตร์พระสีวลีครับ และก็ประธานโครงการประดิษฐานพระสีวลีเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าองค์ทั่วไทยประธานโครงการจัดสร้างพระสีวลีสูงเจ็ดสิบเจ็ดเมตรณวัดป่าม่วงมีชัยครับ พร้อมทั้งกิจกรรมบุญต่างๆมากมายนะครับวันนี้มาในฐานะนักเล่าเรื่อง ภาพยนตร์พระสีวลีประวัติโดยย่อครับเพื่อให้ทุกท่านได้ทำความรู้จักกับพระเถระผู้มีลาภมากรูปนี้นะครับ เราจะมารับฟัง เรื่องเล่าของพระสีวลีกันครับ วันนี้พระสีวลีเถระเจ้าของเรานั้น ที่เรารู้จักกันก็จะรู้จักในความเป็นผู้มีลาภมากใช่ไหมครับท่านผู้ชม ฉะนั้นวันนี้ผมก็จะเล่าประวัติโดยย่อเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้รับฟังแล้วก็อาจจะเกิดความคิดแล้วก็นำไปปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันพร้อมทั้งเกิดความเป็นผู้มีความอุดมสมบูรณ์ผู้มีลาภมาก ได้รับอานิสงส์จากพระองค์นะครับ ผมจะเท้าความไปทั้งหมดสี่ part นะครับหรือว่าสี่ภพชาติของพระองค์ที่อยู่ในพระคัมภีร์นะครับ ภพชาติแรกจะอยู่ในสมัยของพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสีวลีนั้นในภพชาติแรกนั้นเกิดในตระกูลผู้มีอันจะกินหรือว่าเป็นเจ้าเมืองเป็นลูกเศรษฐีนะครับ และจากนั้นก็จะมีอุปนิสัยเป็นผู้ที่เกเรนะครับชอบ เอาเปรียบคนอื่น ชอบทำอะไรก็แล้วแต่ไม่เกรงใจใครนะครับเพราะว่าตนเองนั้นถือว่าเป็นผู้ที่มีเงินมีทอง เกิดความฮึกเหิมไม่รู้บาปบุญคุณโทษนะครับเป็นพ่อค้าวานิชก็น่าเลือดนะครับฉะนั้นสิ่งที่พระสีวลีนั้นเกิดในภพชาติแรกนั้นถือว่าเป็นผู้ที่หยิ่งจองหองนะครับแล้วก็ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ แต่ผลที่สุดท้ายที่สุดครับเมื่อ มีงานพิธีหนึ่งซึ่งได้ถวายภัตตาหารแด่พระพุทธเจ้าพระปทุมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เห็นพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งผู้มีนามว่า พระ ทัศนเถระหรือพระสุทัศนเถระนั่นเองนะครับซึ่งเป็นพระผู้มีลาภมากได้รับการยกย่อง จากพระพุทธเจ้าพระพระปทุมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เกิดความเห็นรังสีเกิดเห็นฉับพลันรังสีในความอุดมสมบูรณ์ ก็ใคร่คิด ที่จะ บอกว่าตนเองนั้นอยากเป็นอย่างพระสุทัศนเถระ เกิดดวงตาเห็นธรรม พระพุทธเจ้าก็ทรงเรียกเข้ามานะครับ เรียกเข้ามาว่าวันหนึ่งแหละ เธอจะได้เป็น พระอรหันต์ในสมัยของพระโคตมะสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระพุทธเจ้าสมัยพุทธกาลอนาคตกาล นะครับ ก็หมั่นทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลก็เกิดใหม่ในภพชาติหนึ่งขึ้นมาอีกภพชาติหนึ่งนะครับ สมัยนี้ก็จะกลายเป็น ผู้ที่อยู่ในสมัยของชาวนายากจน ชื่อว่านายฉิมพี เขาเรียกว่าอยู่ในเมืองของพันธุมวดีนะครับ ซึ่งมีพระเจ้าพรหมทัตเป็นพระราชา นะครับ แล้วก็เพิ่นจังหวะที่ที่มีพระพุทธเจ้านามว่าพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาในเมือง ด้วยความที่พระเจ้าพรหมทัตเนี่ย เป็นผู้ที่ ปกครองด้วยบุญกุศลด้วยจริยธรรมศีลธรรม ก็เลยอยากให้ ประชากรของพระองค์อะครับ ชาวบ้านชาวเมืองได้มีส่วนร่วม ก็เลยออกอุบายว่า เออเรามาแข่งขันทำอาหารกันดีกว่า ระหว่างข้าราชบริพารกับเราเนี่ยที่เราเป็นเจ้าเมือง ในขณะนั้นนายฉิมพีก็เป็นชาวนายากจน ก็เดินทางมาครับ เข้ามาในเมือง โดยที่ลัดเลาะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากจะนำน้ำผึ้งเนี่ยมาเป็นของอ่าให้กับเพื่อนเราที่เป็นอมาตย์ในเมือง ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ก็ดันด้นเจอผ่านป่านู้นป่านี้ก็ตัดรวงผึ้งมาครับ ตัดรวงผึ้งมา พอมาถึงหน้าประตูเมือง ในขณะที่ข้าราชบริพารนะครับ ในเมืองเนี่ยประชุมกัน บอกเครื่องปรุงแต่งนู้นเราก็ถวายนู่นนี่นั่น ก็อยากจะได้เนยแข็งกับน้ำผึ้ง เพื่อที่จะเป็นเครื่องปรุงอาหารบรรณาการถวายพระพุทธเจ้า พอเห็นนายฉิมพีเข้ามาเลยครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บขอซื้อเลย เจ้าเป็นชาวนายากจน เจ้ามีอะไรที่อยากจะได้ เราอยากจะให้เจ้า เราขอซื้อน้ำผึ้งเจ้าแล้วกัน หนึ่งกหาปณะ นายฉิมพีเขาไม่ขาย ก็ยืนนิ่งเฉย อ่ะ ห้ากหาปณะแล้วกัน สิบกหาปณะ ร้อยกหาปณะ พันกหาปณะแล้วกัน นายฉิมพีก็ไม่ขาย ด้วยสติปัญญา นายฉิมพีก็เลยย้อนถามนายทหารหน้าวังหน้าเมืองครับว่าเหตุไฉนเราเจ้าจึงไม่ขายน้ำผึ้งตรงนี้ให้กับเรา นายทหารหน้าวังก็บอกเลยว่า ตอนนี้มีการแข่งขันทำอาหารถวายพระพุทธเจ้าพระวิปัสสี พระเจ้ามมทัตเนี่ยอยากจะให้แข่งขันทำและอะไรเลื่อนลดกว่ากัน พวกเราเนี่ยไม่มีน้ำผึ้งเนยแข็งเนี่ยเป็นเครื่องปรุงแต่งมากนัก เราเห็นท่านมีเราก็อยากจะได้ เราก็เลยเสนอให้ท่าน หนึ่งพัน กหาปณะ ถ้า หนึ่งพัน กหาปณะนี่เป็นสกุลเงินนะครับ ในสมัยพุทธกาล ฉะนั้นก็เลย บอกว่า ถ้า หนึ่งพัน กหาปณะเนี่ยเทียบเท่าปัจจุบันเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็น สิบ ล้านนะครับ กับน้ำผึ้งรวงเดียว ด้วยปัญญาของพระสีวลีบอก ถ้าเช่นนั้นแล้วเงินเนี่ย เราไม่ถวาย เราไม่อยากได้ แต่เราอยากจะได้น้ำผึ้งเนี้ยถวายแด่พระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าเราขอเอาน้ำผึ้งกับเนยแข็งเราเนี้ย ร่วมที่จะอนุโมทนาในการนี้ ได้ไหมนายทหารบอกก็ดีสิยิ่งดีใหญ่เลย นายทหารก็ถือรวงผึ้งรวงนี้ครับกับเนยแข็งก็ประกาศเลยของเปล่าเลยเจ้าข้าเอ้ยนายฉิมพี ไม่รับเงิน หนึ่งพัน กหาปณะแต่มีกุศลจิตที่จะถวายรวงผึ้งและเนยแข็งให้กับพวกเราเพื่อจะนำเป็นปรุงแต่งร้องอย่างนี้ครับไปรอบเมืองก็ประมาณหนึ่งนาทีนะครับจนกระทั่งทุกคนก็ร่วมอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ เมื่อนายฉิมพีหมดอายุไขนายฉิมพีก็ไปเกิดในชั้นดุสิตสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปตามแรงกรรมนะครับพอเกิดมาชาติหนึ่ง ภพชาติที่สามครับท่านจงฟังให้ดีนะครับชาตินี้สำคัญมาก สำคัญยังไงรู้ไหมครับเพราะว่านายฉิมพีเนี่ยเกิดไปเป็นลูกพระราชา นะครับเป็นพระเจ้ากาสีที่เป็นพระบิดา แล้วก็มีพระมารดา ชื่อว่าณชาแล้วกันนะครับณชาลิตินะครับชื่อว่าเจ้าชายลิติเจ้าชายลิติเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกพระเจ้ากาสีในเมืองพาราณสีนคร ซึ่งเมืองพาราณสีนครเนี่ยที่เรารู้กันก็คือมีความเจริญรุ่งเรืองมาก นะครับก็มีพระเจ้าโกศลที่ชอบหักหานน้ำพระทัย แย่งเมืองขึ้นอาณานิคมนะครับก็ ทำการนะครับทุรยศ บุพกรรมชาติ แล้วก็พระเจ้าพรหมทัตนะครับ หลังจากที่ สวรรคตได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการปกครองพระเจ้าโกศลมาทุรยศกรรมนะครับในการเข่นฆ่า พระเจ้า เจ้าชาย ลิตินะครับแค้นใจ จึงเกิดการ ล้อมเมือง นะครับที่พระเจ้าโกศลแย่งชิงเมือง ซึ่งในบทนี้นะครับมีทั้งประวัติศาสตร์ที่ผมได้มาจาก ปรัชญาเถรวาทแล้วก็พระคัมภีร์พระพุทธศาสนาวิชาพุทธศาสนานะครับโดยที่ไม่ได้ว่าตกแต่งเองมีอยู่ในพระคัมภีร์พระสูตรต่างๆนะครับแต่ผมอยากจะชี้ให้เห็นท่านวิบากกรรมของพระองค์พระสีวลีนั้นที่เรารู้จักกันว่าเป็นพระผู้เลิศลาภก็มีบุพกรรมชาติเช่นกันเหมือนกับปุถุชนที่ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับแต่ชาตินี้พระองค์ไปล้อมเมืองนะครับเมืองพาราณสีของพระเจ้าโกศลที่ยึดคืนมาได้ทำให้ชาวเมืองอดอยากแล้นแค้นมาก นะครับจนกระทั่งผ่านไปล่วงเลยเจ็ดปี เจ็ดเดือนนะครับแต่ก็ยังไม่ชนะศึก พระมารดานะครับ ซึ่งเป็นพระมารดาของเจ้าชายลิติก็เลยแจ้งข่าวต่างๆว่าอ๋อเส้นทางที่ท่านปิดล้อมเมืองเนี่ยด้านหน้าด้านข้างแต่ด้านหลังนะครับมันเป็นแม่น้ำใหญ่ ท่านสังเกตนะฮะถ้าแม่น้ำใหญ่เนี่ยพระเจ้าโกศลก็สามารถที่จะออกมาหาอาหารได้เอาอาหารนั้นมาขายต่อชาวเมืองได้นะครับ เมื่อ พระมารดาของพระเจ้าลิตินะเจ้าชายลิติได้ทราบ ก็ทำให้พระเจ้าลิตินั้นใช้กลนะครับศึกต่อไปนี้เราต่อสะพานปิดกั้นมันอย่าให้มันออกทุกทิศทุกทาง นะครับ จากนั้นก็ไม่เกินเจ็ดวันครับ ก็สามารถที่จะบั่นคอพระเจ้าโกศลมาถวายเจ้าชายลิติแต่หลังจากที่พระเจ้าลิติได้นะครับครองราชย์ในในเมืองพาราณสีนั้นปกครองอย่างดีครับไพร่ฟ้าประชาชนเจริญรุ่งเรือง จนกระทั่งหมด อายุขัยสวรรคตนะครับเจ้าชายลิติก็ต้องไปรับทุกขเวทนาโดยการตัดสินความของพญายมราชนะครับพญายมราชก็ตัดสินความเลยว่าเจ้านี่นะมีความที่ก่อเวรสร้างกรรมไปล้อมเมืองให้ชาวเมืองเขาอดอยากถึงแม้กรรมที่เจ้าจะก่อนั้นไม่ได้ส่งผลอะไรมากนักแต่มันเป็นไปแรงกรรมจึงมีบทของบาลีว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมไปเป็นแรงกรรม นะครับเหตุแห่งกรรม จึงทำให้เจ้าชายลิติได้รับทุกขเวทนานะครับตกนรกขุมที่แปดนะครับทำให้ได้รับทุกขเวทนาจนผืนแผ่นดินสูงขึ้นมาหนึ่งฟุตหนึ่งฟุตก็คือไม้บรรทัดหนึ่งนะครับสิบสองนิ้วนะครับผืนแผ่นดินสูงก็ท่านลองคิดดูครับว่าทุกขเวทนาขนาดไหน แล้วก็ชาติสุดท้ายของพระองค์ครับอยู่ในสมัยของพระพุทธเจ้านะครับพระโคตมะของเรานั่นเองก็คือในยุคปัจจุบันนี้เองนะครับที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในอสีติมหาสาวกพระพุทธเจ้าของเรานะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะมาอย่างไงนะครับก็จะเท้าความไปอยู่ในเมืองโกริยนครซึ่งพระมารดาของพระองค์ภพชาติถัดมาก็เกิดเป็นพระนางสุปปวสา พระราชธิดาของเจ้าเมืองกรุงโกริยนครแล้วก็มีพระเจ้าลิชวีซึ่งเป็นราชบุตรเขยของพระองค์ ในสมัยที่พระนางสุปวสาเนี่ยนะครับ ทรงพระครรภ์อยู่นะครับก็เกิดความเจริญรุ่งเรืองมากเมืองนู้นเมืองนี้ได้รู้จักแซ่ซ้องเลยโอ้โหเอาอาหารอันนู้นมาอาหารนี้ก็มีจับอะไรก็เจริญรุ่งเรืองครับนะครับสุดท้ายนะครับจับอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเป็นที่โจทย์ขานแต่ด้วยบุพกรรมชาติ ถ้าลองคิดดูครับมนุษย์นะครับที่อุ้มท้องนะครับอุ้มท้อง บุตรหรือว่าธิดาในท้องเนี่ยแค่สิบเอ็ดเดือนก็จะเป็นลมแล้วนะครับเจ็ดเดือนก็จะเป็นลมแล้วครับ เก้าเดือนก็จะเป็นลมนะครับนะครับสิบเดือนเจ็ดวันก็จะเป็นลมแล้วครับแต่นี่นานถึงเจ็ดปี เจ็ดเดือน และเจ็ดวันครับมันทรมานมากนะครับเนี่ยครับในทุกขเวทนาที่ได้รับส่งผลกรรมเพราะว่าไปชี้ทางให้เจ้าชายลิติชนะศึกนะได้รับทุกข์ด้วยกันเราผมอยากจะให้ท่านต่อยอดในความเป็นทุกข์ร่วมกันนะครับจากนั้นเมื่อจะทนไม่ไหวแล้ว พระนางสุปวสาก็ขอพรนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงธรรมพระพุทธเจ้านึกถึงคุณพระสงฆ์แล้วก็ให้พระสวามีไปขอพรนะครับพระพุทธเจ้า ในสำนักของพระองค์จากนั้นพระพุทธเจ้าก็ให้พรว่าขอให้ บุตรของพระนางสุปวสา ได้คลอดมาอย่างสบายด้วย พุทธานุภาพของพระพุทธเจ้าก็เป็นอย่างนั้นพระราชพระลิจฉวีนะครับพระราชบุตรเขยก็มาในเมือง เมื่อในเมืองเสร็จได้คลอดออกมา พระเจ้าโกริยานิกรก็ตั้งชื่อให้เป็นราชกุมารศรีวลี มันเป็นความอัศจรรย์ในบุญกุศลนะครับเกิดไม่นานครับเหมือนกับเด็ก ทารกน้อยเกิดใหญ่นะครับเหมือนมีอายุเจ็ดขวบ เมื่อเมื่อพระนางสุปวสารู้สึก ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าก็เลยให้พระสวามีนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมกับสาวกมาฉลองภัตตาหารนะครับนิมนต์มาคือฉลองนะครับเจ็ดวัน พอกระทั่งวันสุดท้ายเนาะได้ถวายให้กับพระสาวกด้วยแล้วก็ต่างๆทีนี้ราชกุมารศรีวลีเนี่ยก็ได้ถวายน้ำนะครับให้กับทางพระสารีบุตรด้วยรินน้ำพอรินน้ำเสร็จปุ๊บก็ได้เกิดดวงธรรมด้วยกันก็คือแบบมีบุญร่วมกันพระสารีบุตรก็เลยบอกว่าศรีวลีเอ๋ยเจ้านั้นรู้สึกเป็นยังไงมั่งอยู่ในครรภ์พระมารดาทรมานไหมเราได้เห็นทุกข์ทั้งปวงถ้าเห็นทุกข์แล้วเจ้าจะบวชไหมล่ะก็อยากบวชเหมือนกันก็ไปทูลนะครับขอประทานอนุญาตพระราชมารดาพระบิดานะครับได้เกิดความปลื้มปิติยินดี พระราชกุมารศรีวลีก็ไปด้วยที่อาสมของพระสารีบุตรนี่คือความในหนึ่งที่ไม่มีใครรู้นะครับ การบวชของพระศรีวลีนั้นไม่ได้อยู่ในสำนักของพระพุทธเจ้าแต่อยู่ในสำนักนะครับของพระสารีบุตรนะครับอยู่นอกสถานที่ เมื่อการเริ่มบรรพชาทุกคนต้องได้รับก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่า มูลกรรมฐานหรือตัจจะปัญจกรรมฐานทั้งห้าอย่างนะครับในทางบาลีเขาเรียกว่าการพิจารณาการปลงผมความเสื่อมความไม่งามได้แก่เกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสาเรียกว่าพิจารณาธรรมนะครับผมขนเล็บฟันหนังหนังฟันเล็บขนผมอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะครับเมื่อก่อนจรดปลายผมนี่บรรลุธรรมแล้วนะครับบรรลุธรรมแล้วครับเพราะว่าดวงตาเห็นธรรมรู้เลยว่าทุกอย่างนะครับเป็นไปตามโลกนะครับเกิดตั้งดับความเสื่อมความไม่งามจากนั้นเมื่อจรดปลายผมครั้งที่หนึ่งบรรลุธรรมขั้นโสดาบันนะครับโสดาบันนี่ก็สามสังโยชน์นะครับมีความเลื่อมใสพระพุทธเจ้ามีการปฏิบัติธรรมมีการ บูชาภาวนานะครับก็บรรลุธรรมต่อจากนั้นก็ จรดผมครั้งที่สองก็บรรลุธรรมเป็นสกทาคามี พอจรดผมครั้งที่สามก็บรรลุธรรมเป็นอนาคามีเสร็จพิธีเสร็จสับเลยบรรลุเป็นพระอรหันต์ นะครับบรรลุเป็นพระอรหันต์แถมเป็นพระอรหันต์ที่มีลาภมากทำให้พระภิกษุสงฆ์มากมายเลยครับเริ่มรู้ข่าวกระจายอู้มีเด็กอายุเจ็ดขวบบรรลุนะครับเป็นพระอรหันต์แล้วนะครับใน สำนักของพระสารีบุตรก็เป็นที่โจทย์ขานกันขึ้นมา จากนั้นพระพุทธเจ้าก็เล่าเรื่องราวของพระสีวลี แล้วก็พอพระพระสีวลีถึงวัยในเรื่องของการบวชบรรพชาเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็มีการทดสอบบุญมากมายเลยเก้าแห่ง ผมก็จะยกประวัติย่อๆนะครับสองที่มาให้ฟังนะครับ ให้ท่านได้เกิดการทดสอบบุญ นั่นก็คือบุญเกี่ยวกับคันธมาศเขาคันธมาศนั่นเองนะครับ ที่มีพญานาคทัตตะเทวราชมาเกี่ยวข้อง บุญครั้งนั้นเนี่ยเทวดาต่างๆ เมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ประทานอนุญาตให้กับพระสีวลีนำพระภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูปไปโปรดสรรพสัตว์นะครับ ร่วมทดสอบบุญในครั้งนั้น ก็มีเทวดายักษ์คนทันนะครับ แต่ละที่นะครับมามากมายเลยครับ จนกระทั่งถวายน้ำทุกอย่างให้กับพระสีวลี แล้วก็พระภิกษุสงฆ์อุดมสมบูรณ์ นี่ก็หนึ่งเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่สองก็คือเสด็จของพระพุทธเจ้าไปแสดงความปิติยินดีในส่วนของ ทางด้านราชกุมารนะครับ พระองค์หนึ่งอายุเจ็ดขวบเอ่อเจ็ดอายุเจ็ดขวบเหมือนกันนะครับ ที่ สำเร็จธรรมนะครับ เป็นพระอรหันต์ก็คือพระเรวตะนะครับ พระพุทธเจ้าก็ นิมนต์พระสีวลีด้วย แล้วก็เหล่าสาวกเดินทางไปด้วยนะครับ จากนั้น ก็เกิดทางสองแพร่ง แพร่งหนึ่งก็สิบหกโยชน์กับสามสิบสองโยชน์นะครับ โยชน์หนึ่งเท่ากับสิบหกกิโลนะครับ โยชน์หนึ่งก็จะกล่าวว่าเนี่ยถ้าทางใกล้นะครับ มันจะเป็นทางที่ มีความรู้สึกว่า ทุรกันดารมากเลยนะครับ มันจะลำบากมากเลย แต่ถ้าทาง ทางไกลเนี่ยมันจะสบายมากเลย มีคนมีผู้ศรัทธาถวายให้ตลอดเวลา พระเจ้าก็เลยถามทางพระอานนท์ว่าพระสีวลีมาด้วยหรือไม่ พระสีวลีก็บอกว่าอ๋อมาด้วยมาด้วยพระสีวลีมางั้นพวกเราอาศัยบุญพระสีวลี เดี๋ยวเราจะไปทางอ้อมทางใกล้เนี่ยแหละที่สุดสิบหกกิโล เพราะว่าพระสีวลีมาด้วยเดี๋ยวอาจารย์ของเขาเขาก็จะพาพวกเรามา แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยแต่ละโยชน์เนี่ยมีคนที่จะมาถวายหรือว่าโลกทิพย์ต่างๆ ก็ยักษ์คนทันเป็นคำตัดที่พระพุทธเจ้าได้ทรงรู้ด้วยทางสยานล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ ก็หลังจากนั้นก็เทวดาอารักษ์คนทันก็มาถวายเรือนแก้วให้พระพุทธเจ้า แล้วก็พระสีวลีไปทุกที่พระสีวลีก็บุญของท่านก็ถวายยังประโยชน์กับทาง เหล่าพระภิกษุสงฆ์รูปอื่นๆ จนกระทั่งกลับมาพระพุทธเจ้าก็เลยมีการแต่งตั้งพระสีวลีว่า เอ่อเหล่าภิกษุสงฆ์ทั้งหลายบัดนี้เราจะแต่งตั้งพระสีวลีเป็นผู้เลิศในลาภสักการะท่านทั้งหลายเห็นด้วยหรือไม่ ทุกคนก็เห็นด้วย เมื่อเห็นด้วยพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสเปล่งวาจาออกมาว่าเอตทัคคัง ภิกขเวมะมะ สาวกานังภิกขุนังลาภีนัง ยะทิทังสีวลี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระสีวลีนั้น เป็นผู้เลิศด้วยลาภสักการะ เป็นศิษย์ของตถาคต ผู้มีความอุดมสมบูรณ์ และมีลาภมาก ก็จบสิ้นในเรื่องของความเป็นพระอรหันต์พระสีวลีเถระมหาลาภที่ได้รับการยกย่องจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับได้แผ่เผยแผ่ประวัติของท่านก็หวังว่าจะไม่เป็นเป็นประโยชน์นะครับกับสาธุชนพุทธศาสนิกชนชาวพุทธให้ได้ติดตามรับชมในรูปแบบภาพยนตร์พระสีวลีแล้วก็จะถ่ายทอดนะครับเป็นรูปแบบของโรงภาพยนตร์ นะครับต่างๆของเครือเมเจอร์แล้วก็รูปแบบของงานกิจกรรมบุญต่างๆทั้งถวายพระสีวลีหรือว่างานสำคัญสำคัญแล้วก็ผู้ใหญ่ชั้นช่องใดก็ตามนะครับที่ประสงค์ที่จะนำพระสีวลีไปเผยแพร่ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ป๊อปโดยตรงนะครับ โทร ศูนย์ แปด สอง หก สาม หก หนึ่ง เก้า หก ห้า หรือติดตามได้ที่เพจภาพยนตร์พระสีวลีนะครับหรือว่า YouTube นะครับพิมพ์คำว่าพระสีวลีเจ็ดแปดเก้า วันนี้ก็ ขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมภาพยนตร์ เรื่องเล่าพระสีวลีที่ผมได้เล่าให้ทุกท่านได้รับฟัง พอสังเขปนะครับท้ายที่สุดผลที่สุดก็ขออ้างถึงคุณพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระคุณบิดามารดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พ่อแม่พี่น้องทีมงานคณะญาติธรรมผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองทุกท่านที่เล็งเห็นความสำคัญในครั้งนี้นำคลิปนี้ไปออกเผยแพร่เป็นบุญกุศลให้กับพวกเราได้รับฟังกันได้รับชมกันมากๆนะครับก็สวัสดีทุกท่านครับ